สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่วงนี้นะคะ น้ำหนักก็จะขึ้นเยอะใช่ไหมคะเลยได้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายมา เดี๋ยวเราอ่ะจะมารีวิวนะคะว่าวิธีการเล่นเป็นยังไง แต่ว่าเล่นคนเดียวมันก็จะเหงาๆเนาะ มีเสียงมาแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้มันเล่นออกมาเล่นกับเราดีกว่า เพื่อน เธอ เธอ เพื่อนมาแล้วไอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนอยู่เฉยๆก่อน <laughs> ไอ้นี่เขาเล่นกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่ออกกำลังกายก่อน แต่ว่ามันต้องมีตัวช่วยเดี๋ยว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 ไอ้เล็ไอ้เนี่ยมันต้องขึ้นอย่างนี้ <laughs> ลิเดี๋ยวแม่ออกกำลังกายก่อนอืมเผือกอีกแล้วเนี่ยเผือกเผือก นี่เขาต้องออกกำลังกายขึ้นอย่างนี้ก่อนลิต้องขึ้นอย่างนี้ก่อน มันดีใจมากเลย จะไปดูชุดนี้เลยหนูจะไม่หนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไรให้แม่ออกกำลังกายก่อนดิ ขึ้นสปริงก่อน เดี๋ยวแม่ขึ้นสปริงก่อนหยุดก่อนให้แม่ขึ้นสปริงก่อนดิ แป๊บนึง ดิ้ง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  ดิ้ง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  โอ้โหแต่แล้ว มันเล่นไม่ได้อ่ะมันไม่เหมือนในคลิปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วมันนี่ก่อนมันนี่ก่อน ลีไม่ใช่ให้แม่เด้งเด้งก่อน ให้แม่เด้งเด้งก่อนมันต้องใช้ประตูช่วย เดี๋ยวเราต้องใช้ประตูช่วยลิ ให้แม่ขึ้นกันแป๊บนึงแป๊บนึงถอยก่อน ถอยก่อนลิโอ้โหไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย มัน มันออกยังไงวะเนี่ย ไปแล้วเว้ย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  ไปเล่นต่อไปเล่นต่อ มันไม่ได้อ่ะต้องเกาะประตูเล่นน่ะ ดึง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  ดึงดึงดึง
เละ รีบมามาพ่อนี่มา เร็วมาลิ
เต็งจะให้มันทำไมเนี่ยฉันเล่นอยู่กับเขาอยู่เต็งก็
เดี๋ยวลูกบอลแตกนะเดี๋ยวคลิปแตก
มันยังไง มันยังไงอ่ะอ่ะดึงนะดึงอ่ะดึงดีๆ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 ลูกดึงดีๆลูก ดึงดีๆ ดึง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  เรียบร้อย ได้แค่นี้ละค่ะ นี่ก็มันนี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ